สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ on air แล้วนะปฐพีไร้พ่ายเวอร์ชันละครนะคะนำแสดงโดยคุณจ้าวลี่อิงแล้วก็คุณหลินเกิงซินค่ะ ก็แน่นอนว่านะคะมีการดัดแปลงไปจากนวนิยายต้นฉบับแน่นอนนะคะ เรามาเก็บรายละเอียดในเวอร์ชันละครเอาไว้ฟังกันดีกว่าค่ะ ตอนที่ 1 แล้วก็ตอนที่2นะคะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในขณะที่บนโลกมนุษย์กำลังจุดพลุดอกไม้ไฟเพื่อฉลองในวันสิ้นปีเหล่าเด็กๆก็สังเกตเห็นแสงสีตระการตาจากบนฟากฟ้าอีกด้านหนึ่ง จึงพากันมานั่งดู อย่างใจจดใจจ่อเพราะคิดว่าเป็นพลุไฟที่จุดมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หากแต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้ไฟที่จุดด้วยน้ำมือมนุษย์แต่อย่างใด สูงขึ้นไปจากเหล่าเมฆาอีกหลายชั้น เป็นแดนวิญญาณที่อยู่กึ่งกลางระหว่างแดนสวรรค์และแดนมนุษย์ตอนนี้กำลังมีการต่อสู้ระหว่างอ๋องปี้ซางเซินลี่กับขุนพลแดนวิญญาณทั้งสามที่คิดจะจับตัวนางกลับไปเข้าพิธีสมรสระหว่างแดนสวรรค์และแดนวิญญาณ และนี่ก็คือที่มาของดอกไม้ไฟที่เด็กๆพากันจ้องมองราวกับมหรสพตระการตา อ๋องปี้ซางไม่ยินยอมที่จะเข้าพิธีสมรสที่จะจัดขึ้นเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองดินแดนจึงคิดจะหนีออกไปให้ได้ ทำให้เหล่าขุนพลทั้งสามต้องตามมาจับตัวตามบัญชาของราชาแดนวิญญาณ หนึ่งในขุนพลที่มาด้วยก็คือโม่ฟังที่สนรี่นั้นฝึกปรือเขามาเองกับมือ แต่ระหว่างที่นางกำลังหลบหนีไม่คิดเลยว่าโม่ฟังจะใช้อาวุธในมือแทงทะลุหัวใจของนางทำเอาขุนพลอีกสองคนที่ตามกันมาติดๆต้องตะโกนห้ามเสียงหลงเลยทีเดียวว่าอย่าทำอะไรรุนแรงกับท่านอ๋องนะ เขาเบี่ยงตัวหลบเพื่อไม่ให้อีกสองขุนพลได้เห็นเหตุการณ์ แล้วก็รีบดึงเอาปลายทวนของอ๋องปีซางแทงเข้าที่ไหล่ซ้ายของตนเองทำให้เหมือนว่ามีการต่อสู้ของคนทั้งสองคน แล้วกระซิบบอกอ๋องปีซางว่าข้าคงช่วยท่านได้เต็มที่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอให้รักษาตัวด้วย จากนั้นก็ใช้พลังสะบัดร่างของนางกระเด็นออกไปโดยเร็ว อ๋องปีซางเซินลี่ยิ้มให้กับเขา พร้อมกับนึกขอบคุณในใจ มิเสียแรงที่นางอุตส่าห์ฝึกเขามากับมือ ตอนนี้ร่างของนางที่ถูกเหวี่ยงด้วยแรงมหาศาลของโมฟังกำลังพุ่งผ่านห้วงเมฆาจนทะลุผ่านแดนวิญญาณตกลงสู่แดนมนุษย์อย่างรุนแรง แสงโชติช่วงพุ่งผ่านท้องฟ้ายามราตรีชวนให้ตระการตาเป็นอย่างยิ่งทำเอาเหล่าเด็กๆที่นั่งรอดูอยู่ถึงกับปรบมือให้เกลียวแล้วก็พูดพร้อมๆกันว่าพลุไฟชุดนี้สวยงามมากจริงๆอ๋องปีซางเซินลี่พุ่งตกลงไปมากระแทกที่พื้นดินของแดนมนุษย์อย่างแรง และเพราะการบาดเจ็บที่หัวใจจึงทำให้ปราณกำเนิดเสียหาย ร่างหงเพิงที่สูงส่งในแดนวิญญาณ ตอนนี้กลายมาเป็นเพียงไก่ตัวหนึ่งเท่านั้น เหตุการณ์ในคืนนี้นอกจากพวกเด็กๆที่นั่งชมอยู่ ก็ยังมีสิงห์วิน บุรุษขี้โลกก็สังเกตเห็นด้วยเช่นกัน เขาถึงกับรำพึงออกมาว่า ต้องมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแน่ๆ เช้าต่อมาขุนพลแดนวิญญาณทั้งสอง ก็ลงมาที่แดนมนุษย์ บริเวณที่อ๋องปีซางเซินหลีตกลงมาเมื่อคืนนี้ เพื่อหวังจะพานางนั้นกลับไปให้ได้ พวกเขาแยกย้ายกันตามหาทั้งสองฝั่ง ตะวันตกและตะวันออกของบริเวณใกล้เคียง แต่หารู้ไม่ว่าอ๋องปีซางเซินลี่ตอนนี้ กลายเป็นไก่ตัวงามที่ถูกจับอยู่ในฉลอมด้านหลังของพวกเขานั่นเอง ในขณะที่อ๋องปีซางเซินลี่ยังสลึมสลือพ่อการบาดเจ็บ สิงห์อิ่นเองก็เดินมาที่ตลาดแพน้ำของหมู่บ้าน เขาตรงมาหาไก่ที่อยู่ในฉลอม แล้วถามราคาจากพ่อค้าทันที พ่อค้าก็ตอบว่า ตัวเนี้ยขี้เหร่นัก ก้นมันก็ยังไม่เกียมอีกต่างหาก เดี๋ยวเขาจะขายให้ถูกๆก็แล้วกัน แต่สิงห์อิ่นก็บอกว่าไม่ต้องหรอก ซื้อในราคาเต็มนั่นแหละ ไม่งั้นไอ้เจ้าไก่นี่จะน้อยใจเอาได้ ว่าแล้วก็จัดการจ่ายเงินเต็มจำนวน แล้วก็พาไก่ตัวนั้นกลับไปยังบ้านของเขา เขาปล่อยไก่ตัวนั้นออกมาจากฉลอม แล้วก็ให้มันค่อยๆฟื้นตัวเอง แต่หลังจากที่อ๋องปีซางรู้สึกตัว ก็คิดว่ายังอยู่ในแผงขายไก่ จะตะโกนด่าว่าพ่อขาไก่ที่บังอาจจับตัวนางมา แต่พอเห็นว่าเบื้องหน้าเป็นบุรุษรูปงาม ก็เลยตกตะลึงไปพักหนึ่ง ก่อนจะพ่นคำด่าว่าต่างๆนานาเป็นภาษาไก่ กล่าวหาที่เขานั้นโยนข้าวให้นางกิน ถือเป็นการลบหลู่ผู้นำแห่งแดนวิญญาณเป็นอย่างมาก ว่าแล้วก็กระพือปีกบินขึ้น หมายจะเข้าโจมตีเขา แต่แล้วกลับตกลงมาหัวทิ่มดินอย่างไม่เป็นท่า ทำให้นางรู้ตัวว่าตอนนี้ไม่มีพลังเหลืออยู่เลย สิงห์อิ่นไม่สนใจในสิ่งที่ไก่ตัวนี้กำลังจะพูด เขาหันไปจ้องมันแล้วก็เอ่ยแค่ว่า ได้เวลาอาบน้ำแล้ว จากนั้นก็ใช้ล่มที่กำลังวาดอยู่ค่อยๆจิ้มไอ้เจ้าไก่ให้ถอยหลังไป จนกระทั่งตกลงไปในสระน้ำ อ๋องปีสังตะเกียกตะกายอยู่สักพัก พยายามจะว่ายขึ้นมาให้ได้ แต่ด้วยสังขารรูปร่างของไก่จึงไม่อาจจะว่ายขึ้นมาได้ สุดท้ายหมดแรงจนหงายท้อง เอาขาชี้ฟ้าลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่กลางน้ำ สิงห์วินเห็นแบบนั้นก็กลัวว่ามันจะตายเสียก่อน จึงยื่นล่มคันเดิม จุ่มลงไปในน้ำให้มันใช้ขาเกาะขึ้นมา อ๋องปี้ซางถึงกับสบถออกมาว่า แกล้งข้าแบบนี้คิดจะให้ข้าตายหรือไง ไอ้เจ้ามนุษย์บัดซบคนนี้ สิงห์วินก็พูดว่าเป็นคนต้องมีมารยาทข้าน่ะชื่อว่าสิงห์วินไม่ใช่ตัวบัดซบอะไรหรอกนะ บ่ายของวันนั้นพอดีอ๋องปีซางพักเอาแรงได้หนึ่งตื่นแล้วก็แอบไปมองสิงห์วินที่กำลังนั่งดื่มชาอยู่ นางกำลังคิดว่าคนผู้นี้มีลักษณะของทวยเทพอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะเนี่ย แต่นางยังคิดไม่ทันจบ สิงห์วินก็ไอออกมาอย่างขี้โลก แล้วก็บอกตัวเองว่าได้เวลากินยาแล้ว ก่อนจะพยายามลุกขึ้นไปต้มยา เขาค่อยๆยันกายขึ้น ตะกายเกาะตามฝาบ้านเพื่อไปต้มยา เพราะนั่งนานเสียจนขาชาไปหมด ทำเอาอ๋องปีสางถึงกับสายหัวให้กับความไม่ได้เรื่องของเขา จึงได้แต่คิดกับเขาใหม่ว่า ก็แค่มนุษย์ขี้โลกเท่านั้น อ๋องปีซางในรูปไก่ คิดว่าปราณภายในของนางยังไม่ฟื้นคืนเลย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นกว่าเดิมมาก เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะหากเจ้าแห่งแดนวิญญาณมาพบนางในตอนนี้ มีหวังได้จับนางกลับไปแน่ ตอนนั้นเองสิงห์อินก็นำอาหารมาให้เจ้าไก่ที่เขานั้นตั้งชื่อมันว่ากระตากกิน แต่ดูเหมือนปี้ซางนั้นจะรู้สึกว่าเขากำลังดูถูกนางกับชื่อกระตากนี่ แต่พอคิดว่าเขานั้นมีลักษณะที่อายุสั้น คงจะเห็นนางในสภาพอุบาทเนี่ยได้ไม่นานหรอก จากนั้นก็จะไม่มีใครพูดถึงนางในตอนนี้ ว่าแล้วก็ยอมชิมอาหารแค่นิดหน่อย แต่ใครจะคิดว่าแค่จิกเข้าไปคำเดียวอ๋องปี้ซางกระตากของพวกเราก็ถึงกับตะลึงในความอร่อยของขนมในแดนมนุษย์ชิ้นนี้ทำเอานางจิตกินจนหมดจานโดยไม่รู้ตัว เมื่อหมดแล้วก็ยกเท้าเคาะไปที่จานอย่างนักเลงเพื่อจะให้เขานั้นเอามาเพิ่ม แต่สิงห์วินก็บอกว่าหมดแล้ว เอาไว้วันหลังจะทำให้กินใหม่ ตอนนี้เขาต้องออกไปขายโสมก่อน แล้วบอกให้เจ้ากระตากนั้นเฝ้าบ้านให้ดี แต่กระตากปี้ซางนั้นกลับฟังเป็นว่าเขาจะไปขายตัว ถึงกับนึกในใจว่ากลางวันแสกๆนี่นะ ไร้ยางอายสิ้นดี อ๋องปีซางจึงคิดจะใช้เวลาเนี้ยหนีออกไป แต่นางกลับไม่มีแรงแม้แต่จะปีนออกไปได้ จึงทำได้แค่นั่งเฝ้าบ้านไปเงียบๆ แต่แล้วกลับมีเสียงเหมือนใครคนใดคนหนึ่งบางคนกำลังแอบเข้ามาในเรือน ตอนแรกอ๋องปีซางก็คิดว่าเป็นขโมย แต่ที่ไหนได้กลับเป็นแม่นางเสี่ยวเถาที่แอบชอบสิงห์อินอยู่ พอเขาไม่อยู่บ้าน นางก็แอบเข้ามาทำความสะอาดบ้านให้เขาอ๋องปีซางที่แอบดูอยู่ ก็เข้าใจแล้วว่าที่แท้ก็แม่นางหอยโข่งนี่เอง แต่นางไม่ทันระวังจึงทำเสียงดัง จนเสี่ยวเถานั้นหันมาเห็นเข้า เพราะเสี่ยวเถาเห็นว่าเป็นไก่ตัวอ้วน จึงคิดจะจับไปตุ๋นยาให้กับพี่สิงห์อิน ทั้งสองก็วิ่งไล่กันอยู่นาน แต่สุดท้ายอ๋องปีซางก็ถูกจับมัดเอาไว้จนได้ ตอนนี้นางถูกมัดห้อยหัวอยู่เหนือหม้อตุ๋นร้อนๆแล้ว เสี่ยวเถาเตรียมเครื่องตุ๋นอย่างอื่นจนเสร็จแล้ว ก็หันมาคว้าตัวอ๋องปีซางเอาไปวางพาดเอาไว้บนเขียง พร้อมกับชูอีโต้อันใหญ่ขึ้นมา เตรียมพร้อมที่จะลงมือสับไก่เต็มที่ แต่เดชะบุญที่สิงห์อินกลับมาทันเวลาพอดี เขาร้องห้ามเสียงหลง แล้วก็รีบวิ่งมาคว้าตัวอ๋องปีซางออกไปอย่างหวุดหวิด เขาบอกเสี่ยวเถาว่าไก่ตัวเนี้ยฆ่าไม่ได้ ก่อนจะถามว่านางเป็นใครเข้ามาทำไมในบ้านเขา นางก็บอกว่านางก็เป็นเพื่อนบ้านที่แอบชอบเขาอยู่ไง แต่พรุ่งนี้นางจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว จึงคิดจะทำของกินเอาไว้ให้เขาเป็นที่ระลึก แต่เขาก็มองนางอย่างสงสัยและพูดตรงๆไปว่า คิดคิดดูแล้วเขาไม่เคยเจอนางด้วยซ้ำ หากนางจะย้ายไปก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา หรือว่าที่นางมาก็เพราะอยากได้ของขวัญจากลา แต่เขาน่ะก็ไม่มีอะไรให้เสียด้วยสิ ว่าแล้วก็ก้มมองผ้าในมือที่ใช้เช็ดขนให้กับปีซาง เขายื่นผ้านี้ให้นางบอกว่าอะผ้านี้ก็สวยดีนะ เจ้าเอาไปเป็นของขวัญจากลาก็ได้ แบบนี้เสี่ยวเถากับยิ่งหัวเสีย ที่เขานั้นไม่เห็นความจริงใจของนางแม้แต่น้อย ก่อนจะหันหลังเดินออกไปอย่างหงุดหงิด สิงห์อินก็ยังตะโกนตามไปว่า ขอให้นางช่วยปิดประตูบ้านให้อีกด้วย ทำเอาอ๋องปีซางถึงกับบ่นตามประสาไก่ว่า เขานั้นมันช่างไม่ได้เรื่องจริงๆเลย แม่นางคนนี้ถึงจะโง่ไปหน่อยแต่ก็นับว่าเป็นคนดี เสียดายที่ไปหลงรักคนที่ทำอาชีพแบบนี้ สิงห์อินเลยถามไปว่าข้าทำอาชีพอะไรหรือ ปีซางก็ตอบไปว่าก็เจ้าขายตัวไง พอตอบเสร็จนางก็ตกใจมากที่เขาฟังภาษาไก่ของนางออก นางรีบหันไปถามทันทีว่าเจ้าขี้โลก ฟังออกหรือนี่ งั้นที่ผ่านมาก็แกล้งไม่ได้ยินที่ข้าพูดนะสิ เขาก็รับว่าเขาฟังออกตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ย้ำว่าเขาน่ะชื่อสิงห์อิน ไม่ใช่ไอ้เจ้าขี้โลก อีกอย่างข้าขายโสมแล้วมันเป็นไง อ๋องปี้ซางได้แต่ขุ่นเคืองในใจที่ถูกเขาหยอกล้อ และเขาก็ยังไม่รู้ตัวอีกว่าขายตัวนั่นมันผิดมโนธรรม จึงคิดว่าจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด และในตอนที่เขาลุกไปทำกับข้าว นางก็พยายามจะบินข้ามกำแพงบ้านให้ได้ แต่พยายามอย่างไรก็ทำไม่สำเร็จอยู่ดี พอเขานำอาหารมาให้ ก็ทำให้นางอดใจไม่ไหว หันมากินอาหารจนหมดจานอีกครั้ง ในตอนกลางคืน คืนนั้นสิงห์อิ่นก็ฝันเห็นด้านหลังของคนคนหนึ่งที่กำลังเดินจากไปเช่นเดิมทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็หยิบเอาใบไม้แห้งที่ร่วงมาเขียนจดวันเดือนปี และเวลาที่มันร่วงโรย ก่อนจะเก็บเข้าไปในสมุดที่กองเป็นตั้ง ตอนนี้ก็กว่า 20 ปีแล้วที่เขาทำเช่นนี้มาโดยตลอด จากนั้นเขาก็ออกไปเดินเล่นในสวน เห็นอองปี้ซางในร่างของเจ้ากระตากกำลังนอนแผ่อย่างไม่เป็นท่า อยู่ตรงสะพานข้ามสระตอนนี้พลังปราณของแสงจันทราไหลเข้าสู่ตัวของนางอย่างต่อเนื่องทำให้นางก็คืนร่างมนุษย์โดยไม่รู้ตัว สิงห์อินที่ยืนมองดูสักพักแล้วก็ชมว่าหน้าตาของนางสะสวยใช่เล่น ตอนนี้ร่างของเจ้ากระตากกลายเป็นหญิงสาวที่ไม่มีเสื้อผ้าอยู่เลย จากนั้นเขาก็หยิบก้อนหินในสวนมา 2-3 ก้อนทำค่ายกลเล็กๆทำให้เมฆบดบังจันทราสกัดพลังปานเอาไว้อ๋องปีสางจึงกลับสู่ร่างไก่กระตากตามเดิมอีกครั้ง สิงห์วินกลัวนางจะหนาวก็จึงหาผ้ามาห่มให้ เช้าวันต่อมาเสี่ยวเทาก็มาเคาะประตูบ้านแต่เช้าเพื่อมาล่ำลาสิงห์วิน ปีสางก็อาศัยจังหวะเนี้ยแอบย่องตามหลังเขาออกไปแล้วก็รีบวิ่งหนีไปทันที แต่ทางที่ไปก็ต้องผ่านตลาดแพกลางน้ำของหมู่บ้านเสียก่อน ขณะที่นางกำลังสับสนอยู่นั่น ชาวบ้านก็หันมาเห็นนางเข้าพอดี พวกเขาพากันไล่จับนางจนอลหม่านไปหมด เพราะอยากได้ไก่มาต้มน้ำแกงนั่นเอง ท่านอ๋องปี้ซางในเวอร์ชั่นกระตักก็ยังไม่แข็งแรงพอ จึงเสียท่าถูกจับได้ในที่สุด แต่แล้วคนที่เห็นนางก่อนกับคนที่จับได้ก็ทะเลาะกัน เพื่อจะแย่งตัวนางไปทำให้อ๋องปี้ซางเวอร์ชั่นกระตากมีโอกาสกระพือปีก บินหนีออกไปได้สำเร็จ อ๋องปีซางตอนนี้เหนื่อยแทบขาดใจ จึงได้วิ่งกลับมาทางเดิมแล้วก็มานั่งรอสิงห์อินอยู่ตรงลำธารหน้าบ้าน สภาพของนางตอนนี้ก็ย่ำแย่สุดๆ ทั้งยังฝนที่ตกลงมาจนตัวนางเปียกปอนไปหมด นางคิดในใจว่าอยู่บ้านสิงห์อินแม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังปลอดภัย ไม่ต้องกลัวจะถูกจับไปต้ม และอย่างน้อยก็มีอาหารกิน ตอนนั้นเองสิงห์อินที่ไปขายโสมกลับมาก็พบกับนางเข้าพอดี เขายิ้มให้นางเล็กน้อย แล้วก็บอกว่าที่แท้เจ้าก็มารอข้ากลับบ้านอยู่ตรงนี้เองหรือ จากนั้นเขาก็ค่อยๆอุ้มกระตากกลับบ้านด้วยกันพอสิงห์อินนำกระตากกลับมาถึงบ้านแล้วก็จัดการโยนนางลงไปในอ่างล้างโสมที่เขาเพิ่งเก็บมา บอกว่าตัวเจ้าเปื้อนดินโคลนเหมือนโสมพวกนี้ก็ต้องล้างเสียหน่อยนะ พูดไปก็หันไปขัดโสมไปด้วยอ๋องปี้ซางถึงกับเอ่ยขึ้นมาว่าที่แท้การค้าที่เจ้าว่ามันก็หมายถึงสิ่งนี้นี่เอง เขาจึงถามว่าแล้วจะให้หมายถึงสิ่งไหน แต่นางกลับไม่ยอมตอบแล้วก็หนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆมองลงมาที่เขาแล้วคิดในใจว่าอยู่บ้านไอ้เจ้าขี้โลกนี้ไปก่อนก็ไม่เลวเหมือนกันอย่างน้อยก็มีอาหารกินและยังรู้สึกว่าพลังในตัวนางจะฟื้นได้เร็วกว่าอยู่ข้างนอกเสียอีกแค่ 2-3 วันบาดแผลที่โม่ฟางทิ้งเอาไว้ก็หายได้ระดับหนึ่งแล้ว1 วันบนโลกสวรรค์เท่ากับ1 ปีบนโลกมนุษย์ดังนั้นนางจึงไม่ต้องกังวลและหลังจากที่สิงห์อิ่นล้างโสมเสร็จก็เข้าไปเตรียมอาหารมาให้อ๋องปี้ซางเช่นเคยแต่พอนางเห็นอาหารมื้อนี้ก็บ่นว่ามีแต่ผักอีกแล้วไม่มีเนื้อหมูบ้างเหรอเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินนางก็บอกว่าโสมพวกนั้นน่าจะขายได้เงินบ้างนะเขาบอกว่านั่นไม่ใช่โสมภูเขาเป็นโสมภาคใต้ธรรมดาเท่านั้นเขาแค่เอาไปแลกยามารักษาตัวจากร้านขายยาไม่มีเงินมาหรอก พออ๋องปีซางได้ยินก็แอบทอดถอนใจแล้วคิดในใจว่าไอ้เจ้าขี้โลกนี่มีชีวิตที่น่าสังเวชแท้ๆแต่อย่างน้อยเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญคุณต่อนางดังนั้นจึงคิดจะช่วยเหลือโดยการรวบรวมพลังแล้วก็เสกก้อนหินให้กลายเป็นทองแต่ว่าเพราะพลังของนางยังไม่คงที่ทองที่เสกได้ก็เปลี่ยนเป็นหินภายในเวลาอันรวดเร็วแต่อ๋องปี้ซางก็ยังไม่ยอมแพ้คราวนี้ก็ดึงเอาปราณกำเนิดจากจันทราที่ลอยอยู่บนฟากฟ้าแล้วตั้งใจลองอีกครั้งหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนก้อนหินตรงหน้าได้เป็นทองตามที่ต้องการ นางดีใจมากคิดว่าสามารถใช้พลังได้แล้วแต่สักพักมันก็เปลี่ยนกลับเป็นหินเหมือนเดิมอีกคราวนี้ทำเอาอ๋องปีซางก็เริ่มหงุดหงิดใช้จะงอยปากซัดพลังไปที่หินก้อนนั้นแบบต่อเนื่องดูซิว่ามันจะกลายเป็นทองได้เมื่อไหร่กันสิงห์อิ่นที่กำลังต้มยาอยู่พอชะเง้อเห็นอ๋องปี้ซางที่กำลังหงุดหงิดกับก้อนหินนั่นก็แอบขำแล้วก็พอจะเดาได้ว่านางต้องการเงินไปซื้อเนื้อหมูดังนั้นเขาก็จึงไปหยิบเงินที่ซ่อนไว้ใต้กระถางต้นไม้ออกมานับดูว่าพอจะซื้อเนื้อหมูให้นางได้ไหม แต่ก็ดูเหมือนว่าจำนวนเงินมันยังจะไม่พอเช้าวันต่อมาเขาก็ปลุกนางแต่เช้าบอกให้เฝ้าบ้านเดี๋ยวเขาจะลองไปดูเนื้อหมูที่ตลาดให้นางเผื่อจะซื้อมาได้นิดหน่อย ตอนเนี้ยอ๋องปีซางคิดว่าเมื่อคืนลองยืมพลังจันทรามาใช้แล้วไม่ได้ผลไม่แน่ว่าตอนกลางวันจะยืมพลังดวงตะวันบ้างอาจจะได้ผลก็ได้ดังนั้นจึงขอตามเขาไปที่ตลาดด้วยเพื่อจะช่วยอะไรได้แต่เขาก็บอกว่าหากพลัดหลงกันแล้วนางจะถูกจับไปทำน้ำแกงได้นะเขาก็เลยเสนอไอเดียว่าจะใช้เชือกคล้องที่คอนางแล้วก็จูงเดินอ๋องปี้ซางมีหรือจะยอมถูกเหยียดย่ำเช่นนั้นนางตวาดเขาไปเล็กน้อยแล้วก็สั่งให้เขาอุ้มนางไปแทนสิงห์วินเองก็ขัดได้ซะที่ไหนเลยต้องยอมอุ้มเจ้ากระตากอย่างทนุถนอมแล้วพาไปที่ตลาดแพกลางน้ำด้วยกัน เมื่อไปถึงเขาก็ตรงไปถามราคาหมู แต่พอรู้ราคาก็บอกกับพ่อค้าไปว่าเงินมีไม่พอทำเอาอ๋องปีซางก็อดเสียดายไปด้วย และคิดว่าคงจะไม่ได้กินหมูแล้วมั้ง แต่เขาก็ก้มลงคุยกับนางว่าไม่ต้องห่วงหรอก เขามีวิธีทำให้นางได้กินเนื้อหมูแน่ๆ และในตอนนั้นหมอดูที่ตั้งแผงอยู่ตรงข้ามร้านหมูก็กวักมือเรียกมาทางเขา ซึ่งตอนนั้นก็มีคุณชายท่านหนึ่งเดินผ่านมาพอดี ที่หมอดูเรียกหมายถึงคุณชายท่านนั้นต่างหาก แล้วยังบอกให้สิงห์วินนั้นไปให้ไกลๆเลย เขาไม่เรียกคนที่ดูกระจอกกระจอกมาดูดวงหรอก ถ้ามาสิงห์วินก็เคืองเล็กน้อย จึงได้หยุดฟังดูว่าหมอดูคนนี้จะทำนายคุณชายคนนี้อย่างไรบ้าง หมอดูก็เรียกเอาเงินแล้วทายเรื่องที่เขาเป็นบัณฑิต อ่านหนังสือมาหลายปีแต่ยังสอบเคอจีไม่ผ่าน จึงแนะนำให้แต่งงานก่อนแล้วค่อยสอบ เพราะลายมือบอกมาอย่างนี้ทำเอาสิงห์อินแอบขำเล็กน้อย หมอดูจึงหันไปดุอย่างไม่พอใจ สิงห์อินก็เลยเอ่ยกับคุณชายท่านนั้นไปว่า อย่าเพิ่งกังวลเรื่องการสอบไปเลย หากท่านยังไม่รีบกลับบ้านตอนนี้มีหวังช่วงเที่ยงๆบ้านท่านจะถูกไฟไหม้ไม่เหลือแน่ๆ พอเขาพูดอย่างนี้ก็ทำให้คุณชายและหมอดูไม่พอใจ เขาจึงบอกว่าเขายังอยู่ที่ตลาดนี้ ให้คุณชายรีบกลับไปดูที่บ้านก่อน หากไม่เป็นอย่างที่เขาว่าก็กลับมาเล่นงานเขาได้ คุณชายท่านนั้นจึงตกลงตามนี้ ว่าแล้วก็คว้าเอาเงินค่าหมอดูคืนจากหมอดูแล้วก็วิ่งกลับไปดูที่บ้านทันที เล่นเอาหมอดูโวยวายด้วยความไม่พอใจ จึงหันมาโทษสิงห์อิน สิงห์อินก็เลยบอกให้พนันกับเขาสิ หากไฟไหม้บ้านคุณชายนั่นจริง หมอดูต้องจ่ายเงินให้เขา10 เหรียญทองแดงนะ หมอดูตอนแรกก็ไม่ได้อยากเล่นพนันสักเท่าไหร่ แต่โดนหยามถึงหน้าแผงหมอดูขนาดนี้ มีหรือจะยอมได้ เขาก็ตกลงตามนั้น และยังบอกอีกด้วยว่า หากเจ้าแพ้ก็ต้องให้ไอ้เจ้าไก่ตัวนี้แก่ข้านะ ข้าจะเอามันกลับไปทำน้ำแกง อ๋องปีซางเวอร์ชั่นกระตากที่ได้ยินเช่นนั้นก็แทบจะกระโดดจิกหมอดูทันที แต่สิงห์อินที่อุ้มอยู่ก็รีบจับนางเอาไว้แน่นๆ แล้วปลอบใจว่าจะวางใจได้ เขานั้นไม่ยอมให้นางไปอยู่ในหม้อน้ำแกงหรอก เมื่ออ๋องปีซางได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกปกป้องทำให้นางรู้สึกดีไม่น้อย ระหว่างที่รอคุณชายคนนั้น สิงห์วินก็พานางไปดูละครที่กลางตลาด ซึ่งเล่นกำเนิดสามแดนอยู่พอดี หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินกลับมาที่แผงหมอดู แล้วก็ปลุกให้หมอดูตื่น หมอดูเห็นว่าบ่ายแล้วยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร จึงเรียกไก่จากเขา ไม่ทันขาดคำคุณชายผู้นั้นก็วิ่งปรี่เข้ามาคุกเข่าขอบคุณสิงห์อิ่นเป็นการใหญ่ บอกว่าทำนายได้แม่นราวกับตาเห็น หากไม่ได้ท่านช่วยทำนายป่านนี้แม่ข้าคงตายในกองเพลิงไปแล้วแน่ๆดีที่ข้ารีบกลับตามที่ท่านบอก เห็นไฟเริ่มรามในห้องครัวที่ท่านแม่ทำกับข้าวอยู่ จึงรีบดับได้ทัน ตอนนี้ที่บ้านมีหมูอยู่นิดหน่อย จึงเอามันมาเป็นน้ำใจตอบแทนบุญคุณ ซึ่งสิงห์อินนั้นก็ไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้ว ยื่นมือไปรับหมูเอาไว้แล้วก็หันไปแบมือขอเงินพนันจากหมอดูอีกต่อหนึ่ง พอกลับมาถึงบ้านเขาก็จัดการต้มหมูให้กับอ๋องปี้ซางทันที ระหว่างที่รอหมูตุ๋นอยู่นั้นอ๋องปี้ซางก็ถามว่าเขาดูหมอเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาตอบว่าตั้งแต่เกิดเลย นางถึงกับเอ่ยปากบอกว่าหายากจริงๆ ที่จะมีคนรู้ความลับสวรรค์ แล้วก็แนะนำให้เขาหาเงินจากการดูหมอสิ เขาก็บอกว่าไม่ทำหรอก การเปิดโปงความลับสวรรค์ก็ต้องแลกมากับบางอย่าง เช่นที่เขาต้องเป็นคนขี้โลกแบบนี้ไง อองปี้ซางก็เห็นด้วย เพราะโง่เฮงของเขานั้นจะอายุสั้น คงเป็นเพราะรู้ความลับสวรรค์นั่นเอง ในตอนนั้นหวินเหนียงสตรีที่อยู่ในละแวกนั้นก็ปรีเข้ามาในบ้าน พร้อมกับถามว่าเขาคือเทพเซียนที่ทำนายได้ดั่งตาเห็นใช่หรือไม่ นางอยากให้เขาช่วยนางดูหน่อยว่า สามีของนางตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน เขาออกไปรบกว่า15 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่กลับมาเลย คนแถวๆบ้านไม่กลับมาเป็นศพก็กลับมากันหมดแล้วด้วย ยกเว้นสามีของนาง นางจึงรอคอยเขาอยู่เช่นนี้มาโดยตลอด นางพยายามคะยั้นคะยอให้เขาช่วยดูให้หน่อย แต่สิงห์อิ่นที่เห็นบางอย่างในตัวนางก็ตอบไปว่า งานนี้เขาคงช่วยไม่ได้จริงๆ แล้วหันไปหาพี่เขยของนางให้พาตัวนางกลับไปเถอะอ๋องปีสางที่มองตามสตรีนางนั้นไปก็เกิดความสงสารไม่น้อย เพราะรู้ดีว่าในสงครามบางครั้งก็ตาย โดยไม่เหลือแม้แต่กระดูกให้นำกลับมาคืนญาติ ดังนั้นเมื่อมีทหารที่พลัดพรากจากครอบครัวมากมาย แต่ที่ปี้ซางสงสัยก็คือนางรู้สึกได้ว่ามีพลังปราณหนาแน่นที่ตัวของอีเหนียง ดังนั้นพอตกกลางคืน ปีซางก็เลยแอบออกจากบ้าน แล้วก็ตามพลังปราณนั้นไปจนไปถึงบ้านของอีเหนียง สิงห์อิ่นที่แอบมองดูอยู่ก็ได้แต่ส่ายหัวในความสอดรู้สอดเห็นของอ๋องปีซาง พอปีซางเข้าไปในบ้านของอีเหนียง ก็เห็นนางกำลังเย็บเสื้อให้สามีที่หายสาบสูญไปอยู่ แต่สิ่งที่อ๋องปี้ซางเห็นกลับเป็นวิญญาณของสามีของนางที่ยืนอยู่ไม่ห่างเลย เขาคอยจ้องมองและปกป้องนางตลอดเวลา ทั้งสองเคยสัญญากันว่าจะกลับมาให้ได้ ดังนั้นเมื่อเขาตายไปแล้ว ด้วยความดีที่ปกป้องบ้านเมือง จึงทำให้เขาได้เป็นเซียนเพื่อจะได้ไปอยู่บนสวรรค์ แต่เพราะจิตที่ยังห่วงภรรยาอยู่ จึงไม่ยอมจากไป ตอนนั้นอ๋องปีซางก็เผลอทำเสียงดัง จนวิญญาณสามีของอีเหนียงก็หันมาเห็นเขา เขารีบเข้ามาโจมตีอ๋องปีซางทันที เพราะคิดว่าเป็นโจร ปีซางอีกก็รีบบินหนีจนทะลุออกมาที่ลานหน้าบ้าน เพราะพลังของอ๋องปีซางที่ยังไม่กลับมา จึงเสียท่าถูกพลังของวิญญาณตัวนั้นซัดติดแงกอยู่ตรงสนาม วีเหนียงที่ได้ยินเสียงดังก็ออกมาดูพอเห็นว่าเป็นแค่ไก่ตัวหนึ่งก็สงสัยว่าไก่ตัวเนี้ยเข้ามาได้ยังไง ตอนนั้นเองสิงห์วินที่แอบตามมา ก็กลัวว่าอ๋องปีซางจะถูกจับ จึงรีบหาท่อนไม้โยนใส่ศีรษะหวีเหนียง จนอีเหนียงก็สลบไป จากนั้นก็ค่อยๆเดินเข้าไปเพื่อจะช่วยอุ้มอ๋องปีซางออกมา โดยที่เขาก็ไม่เห็นวิญญาณสามีของอีเหนียง ที่ยืนมองเขาอย่างโกรธแค้นอยู่ตรงนั้น แต่อ๋องปีซางที่มองเห็นวิญญาณได้ ก็เห็นว่าเขานั้นกำลังจะจู่โจมใส่สิงห์วิน นางจะรีบทะยานออกมาปกป้องเขา เมื่อซัดพลังวิญญาณนั้นกระเด็นออกไปแล้ว นางบอกให้สิงห์วินรู้ตัวว่ากำลังถูกวิญญาณของสามีอีเหนียงจ้องเล่นงานอยู่ ที่จริงเขาก็ไม่ได้จากไปไหน คอยติดตามปกป้องอีเหนียงอยู่ตลอดเวลา พอสิงห์วินได้ยิน ก็บอกว่าที่จริงแล้ว เขานั้นก็เห็นภาพนิมิตได้ตั้งแต่เมื่อตอนบ่ายแล้วล่ะ แต่เลือกที่จะไม่บอกกับอี้หนิง เพราะกลัวว่านางจะเสียใจ ตอนเนี้ยเขาอาจจะพอช่วยได้นิดหน่อย ดังนั้นจึงให้อ๋องปีซางออกไปชนกับวิญญาณดวงนั้นก่อน แล้วเขาก็รีบหาก้อนหินบริเวณนั้นมาทำค่ายกล เรียกพลังปราณกำเนิดมารวมกัน แล้วบอกให้อ๋องปีซางเข้ามาในค่ายกลนี้ได้ พอนางบินลงไปกลางค่ายกลนี้แล้ว ก็ได้รับพลังปราณมหาศาล แต่ก่อนที่จะกลายเป็นร่างมนุษย์ นางก็ตะโกนใส่สิงห์วินถอดเสื้อของเขาออกมา จากนั้นนางก็ทะยานเข้าไปในเสื้อ แล้วก็กลายร่างเป็นมนุษย์ทันที ต่อมาก็นำหอกเงินอาวุธคู่กายตรงเข้าโจมตีวิญญาณของสามีหวีเหนียง จนเขาก็จนมุม แต่อองปี้ซางกลับไม่ทำร้ายเขา นางถามเขาว่าท่านก็คือสามีของอี้เหนียงใช่ไหม อยากให้อี้เหนียงเห็นท่านหรือไม่ พอเขาได้ฟังเช่นนั้นก็มองหน้าอ๋องปี้ซางอย่างมีความหวัง ถามกลับไปว่าท่านทำได้หรือ ท่านอ๋องปีซางก็บอกว่าทำได้ จากนั้นก็ให้สิงห์วินสร้างค่ายกลรวมพลังขึ้นมาอีกครั้ง ให้วิญญาณของเขานั้นอยู่ตรงกลาง ก่อนจะช่วยกันปลุกอี้เหนียงให้ฟื้น พอนางตื่นขึ้นมาเห็นสามีก็ดีใจมาก ทั้งสองวิ่งเข้ากอดกันเพราะความคิดถึง นางถามเขาว่าไปอยู่ที่ไหนมา เขาบอกให้นางรอ รอเขากลับ นางก็รอมาแล้วกว่า 15 ปี ระหว่างนั้นอ๋องปี้ซางกับสิงอินก็คุยกันว่าที่จริง วิญญาณของชายคนนี้ต้องขึ้นไปเป็นเซียนอยู่บนสวรรค์ แต่เพราะจิตใจยังผูกพันกับภรรยา จึงตามปกป้องนางอยู่ไม่ห่าง โดยหารู้ไม่ว่าการทำแบบนี้จะทำให้อายุขัยของนางสั้นลง เดิมทีพวกเขาคิดจะปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ แต่ไหนๆเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็คงต้องบอกให้พวกเขาตัดสินใจกันเอาเอง นางอยากให้เวลาพวกเขาอีกหน่อย แต่สิงอินก็บอกว่าค่ายกลของเขาอยู่ได้อีกไม่นานหรอกนะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันต่อกับเรื่องปฐพีไร้พ่ายในเวอร์ชันละครค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ